ต้อมครับ ต้อมออดิโอครับ ฟอร์จูนชั้นสามครับ ร้านนี้เปิดมาประมาณ สี่ ปีแล้วครับผมก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่ร้าน เค เอส มาก่อนนะครับ เค เอส World นะครับแต่ทีนี้ก็มาเอ่อเปิดเองทำเองครับ เป็นร้านมือสองนะครับ มือหนึ่งบ้างนิดหน่อย ส่วนใหญ่ที่โชว์เนี่ยจะเป็นมือสองทั้งหมดนะครับ เป็นมือสองทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่ผมคัดครับ คัดเอ่อเกรดที่ลูกค้าเล่นแล้วสภาพดีๆ แล้วก็ประวัติดีๆครับ เราจะไม่ให้เสียชื่อเสียงเราครับ อย่างซีดีโซเนี่ยเราเราจับมาเนี่ย เรารับประกันหัวอ่านกับสายพานให้สามเดือนเลยนะครับ การรับประกันซ่อมฟรีอะไรฟรีครับผม ถ้าเป็นลูกค้าฝากขาย อันนี้ไม่รับประกัน แต่ถ้าเป็นตัวไหนที่ผมตัดมาเลย อันนั้นผมรับประกันให้สามเดือนกับหกเดือนครับ ส่วนใหญ่สินค้าที่ขายดีของผมนะครับ มันไม่แน่นอนครับ ครับผมจะเป็น power preamp ซี ดี แล้วก็ลำโพง ส่วนใหญ่มีสายบ้างเล็กน้อยครับผมครับ
เห็นมีคนบอกว่าคุณต้อมเป็นยอดนักขายเหรอคะ
โอ้ไม่ใช่ครับ
ใช่แล้วผ่อนลดแล้วเนี่ยเหลือล้านแปดตอนนั้นที่ขายไปนะมือหนึ่งนะ
ไม่ใช่ครับ
ของใหม่จะมาปุ๊บผมก็ปรับราคาขึ้นหมด ตอนนี้ใครซื้อช่วงนี้ได้เปรียบ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ คือส่วนใหญ่ลูกค้าเขาเอ็นดู ผู้ใหญ่เขาเอ็นดูนะครับ เขาก็เลย เอ่ออุดหนุนเราครับ เห็นเรายังตรงไปตรงมาอยู่ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่จะเข้ามาฟังเครื่องเสียงนะครับ ให้โทรมาล่วงหน้าสักหนึ่งวันครับพี่ เพราะบางทีผมทำคนเดียว เบอร์โทรนะครับที่ที่ที่ติดต่อผมโดยตรงนะครับ ศูนย์แปดเก้า นะครับ ห้าสามศูนย์ หนึ่งสี่สามหนึ่ง ครับ ถ้าลูกค้าทุกท่านนะครับ เรียนเชิญที่ร้านต้อมออดิโอนะครับ ที่อาคารฟอร์จูนทาวน์ชั้นสามนะครับ ร้านต้อมออดิโออยู่ชั้นสามนะครับผม ตรงข้ามห้องน้ำเลยครับ ครับผม หาง่ายครับ หาง่าย ถ้าถ้าหาไม่ถูกโทรมานะครับ ครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ